สวัสดีครับ พบกับช่อง Jurassic Epic นะครับ วันนี้ผมจะให้ทุกคนมาดู มาทัวร์ดูไดโนเสาร์ในจักรวาล Jurassic Park และ Jurassic World ครับอ่าก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผม เพราะว่าผมก็ชอบเล่นเกม Roblox นะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบชอบเล่นขนาดนั้นนะครับ นานๆทีเล่นนะครับผม นานๆทีนะ เข้าใจไหมครับ นานๆที โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนไปดูไดโนเสาร์แต่ละชนิด แล้วก็ปรากฏในจักรวาล Jurassic Park ใน The Movie แต่ละเรื่องนะครับผม อ่ะ เรียกรถมา โอ้โห มาเป็นพิงเชียร์ เออ ผมไม่ได้สายแหววขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเรียกรถมานะครับผม อ่ะ เอารถดีๆหน่อย เมื่อกี้มันหวานแหววเกิน อ่า ก็พอได้อยู่ครับ อ่า ไป ขึ้นรถ กดนะครับ ค้าง เออ ไปแล้วนะครับ Welcome to Jurassic Park. ว้าว โอเค ขอจอดรอก่อน ปึ๊บ ลง อ่ะ เราไปดูไดโนเสาร์กันดีกว่านะครับ เอาแต่ต้นเลยเนาะ จากเล็กไปใหญ่ ตัวที่หนึ่ง ไดโลโฟซอรัส นะครับผม อ่า ตัวนี้จะแบบปรากฏตัวใน Jurassic Park นะครับผม แล้วก็อยู่ในฉากตอนที่ เอ่อ เดนิส เนตลี่ขโมย เอ็ม บี โอ ไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า เอ็ม บี โอ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีอะไรรู้ไหมครับ อ่า มีตัวอ่อนไดโนเสาร์นะครับผม อยู่ในนี้นะครับ ที่เดนิส เนลลี่ร่วมมือกับ เอ่อ ดอนสันนะครับ ที่จากบริษัท ไบโอซิน นะครับ เพื่อจะเอา ดี เอ็น เอ เนี้ยมาเป็นตัวอย่างในแลบของ เอ้ย ในไซแอนของ เอ่อ ไบโอซิน นะครับ โอเค จากค่าย ไบโอซิน นะครับผม อ่ะ ปิดปุ๊บ โอเค เรียบร้อย เออ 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 อ่ะ ต่อ ก็ คือ เดนิส เนลลี่ กำลังจะไปที่ท่าเรือแล้วก็ดันรถ รถแบบติด ติด ติดดินนะครับผม ไปไหนไม่ได้ ติด ติดผาด้วย อ่ะ เขาก็เลยพยายามเอาเชือก เชือกของรถจี๊ปอะติดกับผูกกับต้นไม้นะครับ เพื่อจะได้ลากรถออกมา ดันไปเจอได ได ไดโลโฟซอรัสเข้านะครับผม ตอนแรกยังไม่แผงคอครับ มันก็ทำตัวแบบ
งะ งะ ใครอะเล่นเล่นเป็นเพื่อนหน่อยดิ
โห ขำตอนที่เดนิสเอากิ่งไม้ไปขว้าง
คิดว่าจะเป็นหมาเหรอ
สักพักหนึ่งโดน โดนกินนะครับ โดนแผงคอพ่นพิษใส่เลยนะครับ อื้อหือ ตายเลย โอ้ตัวนี้อิ่มทั้งวันเลยเขาว่าไขมันมันเยอะบวมครับไม่ได้โม้ครับผมอ้วน <laughs> โอเคพอก็ผมจะบอกดีไซน์ของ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 อะไรนะของไดโลโฟซอรัสนะครับผมก็จะมีหงอนตรงหลักกับวิทยาศาสตร์นะครับแต่ที่ไม่ตรงหลักก็คือว่าไดโลโฟซอรัสอ่ะมันจะมีความสูงนะครับสูงเหนือเหนือคนอีกนะครับแล้วก็มีความยาวน่าจะประมาณเจ็ดเมตรได้เห็นเขาบอกมาอย่างเงี้ยนะสูงเท่าเท่าหมีกริซลี่อ่ะพูดง่ายๆแต่เนี้ยในหนังอ่ะเหมือนเขาจะแบบตอนแรกในหนังเขาบอกว่าจะเป็นตัวลูกนะครับยังไม่โตเต็มที่แต่ว่า ปรากฏว่าใน Jurassic World นี่ก็มีขนาดเท่าเดิมนะครับไม่ตัวไม่ตัวใหญ่เหมือนในชีวิตจริงนะครับแต่ในหนังสือนิยายของไมเคิลไคลตันเนี่ยอันนั้นน่ะตรงหลักวิทยาศาสตร์ไม่มีแผงคอแต่ตัวสูงเท่าเท่าแบบเอ่อประมาณสักผมจำประมาณไม่ได้แต่ว่ามีขนาดสูงเท่าเหนือคนนะครับผมแล้วก็จัดการโทษทีก็จัดการเดนิสเนดลี่ด้วยนะครับผมอ่าตายเหมือนในแต่ตายแบบคนละแบบนะเดนิสในใน Jurassic Park ใน The Movie เนี่ยเขาจะโดนพ่นพิษใส่ตาแต่ว่ามันก็เหมือนนะโดนพ่นพิษใส่ตาแต่ในนิยายเนี่ยโหดกว่านี้อีกครับก็คือโดนพ่นพิษใส่ตาปุ๊บมันก็จะใช้เล็บเนี่ยควักควักไส้พุงออกมาครับทำให้แบบเออโอ้โหใครที่เป็นใครที่ชอบอ่านหนังสือก็ไปอ่านนิยายของ Michael Crichton Jurassic Park ได้นะครับแต่ว่าเรื่องเยอะอยู่นะหนังสือยาวอยู่ก็ใครใครชอบอ่านก็ไปอ่านกันได้นะครับอ่าบายบายไดโลโฟซอรัสขอดูอีกทีดูเฮ้ยสวยอ่ะเออเอออ่ะอันนี้คือลูกเวโลซิแรปเตอร์นะครับโผล่ตอนในแลบของดรเฮนรี่บูนะครับผมตอนที่ดรอารันแกรนกับดรเอลิเซตเลอร์แล้วก็ดรเอียมมัลคอมนะครับที่มาดูมาทัวร์ในแลบของ Jurassic Park นะครับใน center นะครับผมก็จะมีตอนหนึ่งที่เขาไปลงไปดูที่เขากำลังเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์อยู่นะครับกำลังกำลังฟักไข่อยู่ก็แรปเตอร์ตัวนี้ก็กำลังฟักมาพอดีเลยครับจอห์นแฮมมอนด์ก็มาช่วยช่วยฟักไข่ให้อะไรอย่างนี้ก็น่ารักดีครับตอนเด็กๆน่ารักแต่ตอนโตมันจะไม่น่ารักแล้วนะครับนี่ตอนโตจะมีความดุร้ายนะครับนี่นี่ตัวนี้มีชื่อว่า The Big One นะครับ Velociraptor The Big One นี่คือตัวตัวร้ายมากอ่าเห็นบอกว่าเอ่อโรเบิร์ตมาดูที่เป็นนายพรานนะครับบอกว่าไอ้ปูตัวเนี้ยกวาดเรียบเลยเหลือแค่สองตัวไว้ไม่รู้ว่าผมจำถูกหรือเปล่านะแต่น่าจะถ้าถ้าผมพูดถูกก็ใครใครที่แบบรู้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวแบบเยอะมากกว่าผมนี่ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม คัน The Big One นะครับ ตัวร้ายกาจร้ายกาจในฝูงนะครับอ่าอันนี้คือ เวโลซิแรปเตอร์รุ่นน้องของเขานะครับอันนี้ก็มีชื่อของเขาแต่ชื่อคิมมั้งคิมไม่รู้พูดสะกดถูกเปล่าขออภัยด้วยนะครับ เวโลซิแรปเตอร์อันนี้อันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่มากแต่ตัวนั้นแบบ ใหญ่เพราะว่ามันมีเออไม่น่านะถึงชื่อว่า Big One ตัวใหญ่ใหญ่กว่าพี่ใหญ่บรรดาใน ในฝูงอ่า เวโลซิแรปเตอร์เนี่ย อันนี้มีตัวหนึ่งมีชื่อด้วยนะ แลนแลนดี้เหรอแลนดี้เวโลซิแรปเตอร์แลนดี้ ถ้าผมสะกดผิดนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะ อ่านี่คือกาลิไมมัสนะครับที่ เอ่อ ดรอารันแกรนกับเอลี่เอ้ยไม่ใช่ดิดรอารันแกรนเลสกับทีมกำลังหาทางกลับไปที่ ศูนย์ศูนย์พักนะครับของ Jurassic Park ก็คือ center นะครับผมก็จะเจอฝูงกาลิไมมัสกำลังวิ่งอยู่ตรงสนามกว้างๆหรือทุ่งหญ้ากว้างๆอะไรนะครับ วิ่งมาเป็นฝูงเลยที่มาวิ่งวิ่งเพราะว่ามันกำลังแตกตื่นอยู่นะครับเพราะว่ามีนักล่าขนาดใหญ่กำลังไล่ตามกินอยู่ก็คือ T-Rex นะครับผมอ่า กาลิไมมัสจะมีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์กึ่งนกกระจอกเทศนะครับผมก็มันก็กึ่งนกกระจอกเทศแหละก็ดูดูลักษณะก็รู้เลย แต่บางคนก็ว่าก็เหมือนไดโนเสาร์ไก่จำแลงความหมายชื่อไก่จำแลง <laughs> ก็แปลกดี โอเคอ่ะไปตัวต่อไป ไทรเซราทอปนะครับอ่ายักษ์สามเขาที่กินพืชนะครับเหมือนแรดเหมือนวัวนะครับผม ก็ปรากฏตอนที่เอ่อ กลุ่มด็อกเตอร์อารันน่ะ เขากำลังนั่งรถทัวร์อยู่แล้วอารันน่ะเขาเห็นว่าเอ๊ะอะไรนอนอยู่ตรง ตรงทุ่งหญ้าตรงนู้นก็เลยลงไปดูครับแล้ว ตายแล้วรถทัวร์ก็ไม่ได้ล็อกประตูเนาะ ก็เลยลงไปทุกคนก็ลงไปหมด ก็คือตอนที่ เอ่อเลสกับทีมแล้วก็เอลี่ กำลังเดินตามอารันแกรนนะครับก็เจอไทรเซราทอปนอนป่วยอยู่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยฉีดยาสลบนะครับผม คือรักษาแผลเพราะว่าเห็น เห็นรู้สึกว่ากินใบไม้ที่มีพิษนะครับผม แล้วก็ชอบตอนที่ไปดูอึของไดโนเสาร์ที่แบบกองเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย <coughs> คือ ดรเอเลียเขาเก่งเรื่อง พืชศาสตร์นะครับก็เลย ไปดูชัดไปดูเช็คไปดูว่าไดโนเสาร์ตัวนี้มากินผลไลแลกหรือเปล่าพืชไลแลกหรือเปล่าที่มันมีพิษนะครับ เห็นเขาบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าสัตว์ทุกตัวมันไม่กินนะครับ ก็ไม่แน่ไทรเซราทอปอาจจะเผลอไปกินแล้วก็เกิดป่วยโซเซ เขาก็เลยมารักษานะครับผม ผมก็ชอบนะตัวเนี้ยผมชอบอะไรที่แบบยักษ์ใหญ่ใจแบบ แบบชื่อแบบไม่ทำร้ายคนเว้นแต่ว่าถ้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอันนั้นทำร้ายแน่นอน ตัวต่อไป พาราซอโลโลฟัส นะครับ ก็คือ ไม่ได้มีบทบาทอะไรนะครับ แต่ว่าแค่ โผล่มาเป็นตัวประกอบฉากเฉยๆ ตอนที่ ที่กลุ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวเพิ่งมาใหม่เนี่ย อย่างดรอลันแกรนต์แล้วก็เอลิซาเลอร์ที่เห็นบราคิโอซอรัสไดโนเสาร์คอยาวครั้งแรกนะครับ แล้วตอนที่จอห์นแฮมมอนด์บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Jurassic Park ดรอลันแกรนต์ก็หันไปมองก็เห็นฝูงบราคิโอซอรัสกำลังว่ายน้ำอยู่ที่ทะเลสาบ แล้วก็เห็นฝูงพาราซอโลโลฟัสกำลังดื่มน้ำที่ทะเลสาบนะครับผมไม่ได้มีบทบาทอะไรมากโผล่มานิดเดียว เป็นตัวประกอบฉากเฉยๆไม่ <coughs> อ่าดาวเด่นครับ มีบทบาทมากที่สุดครับ คือ Tyrannosaurus Rex Rexy นะครับอ่าเห็นในหนังบอกว่าอายุ หก ปีนะครับ อายุ หก ปีหรือ ห้า ปีไม่แน่ใจก็ ยังยังสาวยังแน่นนะครับผมในในหนังภาคแรก ก็ปรากฏตอนที่ ฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ไฟดับใน park ก็เนี่ยนะครับ ใครที่ชอบดูตอนที่เร็กซี่ออกมาจากกรงนะครับ เป็นฉากอะไรที่แบบน่ากลัวสะพรึงกลัวมากๆ ตอนเด็กๆผมดูครั้งแรกผมก็กลัวเหมือนกันนะ คือแบบไม่ได้กลัวแบบอ้ายอ้ายอ้ายตายแล้วตายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมแบบ ผมแบบดูตอนที่แบบ คืออ้าปากหวอดูครับ คือแบบตกใจก็แบบตกใจที่แบบทีเร็กหลุดออกมาจะมาทำร้ายหลานๆของแฮมมอนด์นะครับเออ หลานๆของจอห์นแฮมมอนด์ ดรอาราแกนก็มาช่วยเด็กนะครับผมอ่าช่วยเด็กให้บ้านเล็กซี่อ่ะ ไปที่อื่น อ่า ผมชอบแล้วก็ ป้าเล็กซี่ก็มาช่วยดรอาราแกนตอนจบนะครับ แต่ไม่ได้ช่วยหรอกคือแค่บังเอิญบังเอิญเข้ามากินแรปเตอร์เฉยๆ ก็เป็นดาวเด่นแล้วก็เป็นฮีเป็นฮีโร่ของในเกาะอิสลานูบลาก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่า ช่วยคนที่รอดชีวิตที่โดนโดนฝูงแรปเตอร์สองตัวจะมาทำร้าย แล้วก็เร็กซี่ก็มากินแรปเตอร์พอดีนะครับ ตัวต่อไป ดาวเด่นตัวหนึ่งก็คือ บราคิโอซอรัสนะครับผมก็คือไดโนเสาร์คอยาวโซโลพอดนะครับผม อยู่ในยุคจูราสสิกนะครับ แต่ T-Rex เนี่ยอยู่ในยุคครีเทเชียสนะครับผมอ่าที่เหลือนี่ยุคครีเทเชียสหมดมียุคจูราสสิกมีอยู่ตัวเดียวก็คือบราคิโอซอรัสนะครับผมเอ้ยลืมไปมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในยุคจูราสสิกก็คือไดโลโฟซอรัสนะครับ ไดโนเสาร์ที่อยู่ในแต่ละยุคเนี่ยมีอยู่สามยุคก็มี Triassic Jurassic แล้วก็ Cretaceous นะครับผม จูราสสิกมีอยู่สองตัวก็คือไดโลโฟซอรัสกับบราคิโอซอรัสนะครับผม แล้วก็ที่เหลือเนี่ยคือ Cretaceous หมดนะครับผม อ่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบผมทำเกี่ยวกับคลิปนี้ก็กดไลค์กดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณมากๆที่กดติดตามช่อง Jurassic Epic แล้วก็ขอขอบคุณที่กดติดตามช่องปันสินอาร์ตด้วยนะครับ ผมจะได้มีรายได้เพื่อซื้อของที่อยากได้แล้วก็มาโชว์การรีวิวของแล้วก็เพ้นสีของนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญแล้วก็ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ทำงานก็ขยันขันแข็งนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับเด็กๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ